ท่านผู้ชมครับกรณีที่รูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรหายไปนานร่วมสองเดือนนะครับถูกห่อผ้าขาวพร้อมกับกระถางธูปนำมาคืนไว้อย่างที่ที่หายไปนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ระยองนะครับชาวบ้านก็เชื่อว่าโจรที่นำมาคืนคงจะเจอดีนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับหายไปเนี่ยเอ่อก็คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วก็พร้อมกับ มูลค่าทรัพย์สินอีกจำนวนมากนะมีทองชุบเป็นร้อยเส้นที่ชาวบ้านเขานำมาถวายนี่นะครับเป็นร้อยเส้นมูลค่ารวมทั้งหมดทั้งรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรทั้งทองชุบด้วยก็ไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท นี่นะฮะแบบนี้ หายไปตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับส่วนภาพที่เห็นเนี่ยอันนี้คือหลังจากเหตุการณ์ที่ว่าไป เดือนสองเดือนแล้วนะครับคือมีคนไปเจอเป็นลักษณะเหมือนกับห่อผ้าขาวไปแกะดูก็พบว่าเป็นรูปหล่อที่หายไปนี่แหละอันนี้ฮะอันนี้เลยแล้วก็มีการมาวางไว้ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองนะครับอยู่ที่ถนนยมจินดาตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่าตรงกับรายการทรัพย์สินที่หายไปก่อนหน้านี้จึงได้มีการรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะสืบหาตัวคนร้ายต่อไป แล้วก็แปลกใจนะครับว่าทำไมคนร้ายจึงตัดสินใจนำมาคืนถ้าหากว่าเป็นคนร้ายที่นำไปจริงๆนะครับทำไมถึงนำมาคืนก็ว่ากันไปหลังจากตำรวจตรวจสอบเรียบร้อยก็ส่งมอบคืนให้กับทางพิพิธภัณฑ์เพื่อนำไปบริหารจัดการนำไปดูแลต่อไป คนที่ไปพบเป็นคนแรกนะครับ คือคุณกำจัดอายุห้าสิบปีครับเอ่อเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์นะครับก็เดินเดินอยู่แถวนั้นแล้วก็มองเห็นห่อผ้าขาวถูกวางไว้ด้านหลังของพิพิธภัณฑ์ก็เลยเข้าไปดูแล้วก็หลังจากที่เปิดเจอพบว่าเป็นรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรที่หายไปเลยแจ้งตำรวจ ดีใจมากนะครับในฐานะที่เขาบอกเป็นคนแถวนั้นแล้วก็เชื่อถือศรัทธาถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่นั่นนี่นะครับดีใจมากๆแล้วก็ส่วนตัวเชื่อว่าโจรเนี่ยคงจะเจออะไรเข้าแล้วล่ะถึงนำมาคืนแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับที่ให้สัมภาษณ์ก็คือคุณเกียรติศักดิ์แซ่ไลครับเป็นรองประธานชมรมอนุรักษ์และฟื้นฟูเมืองเก่าระยองก็พูดในลักษณะเดียวกันบอกดีใจมากที่ได้รูปหล่อนี้คืนแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆเชื่อว่าคงจะเป็นอภินิหารจากความศักดิ์สิทธิ์ของรูปหล่อพระนเรศวรที่โจรคงจะประสบพบเจอแล้วเกิดความหวาดกลัวถึงกับต้องนำมาคืนแล้วส่วนต่อไปหลังจากนี้ถามว่าจะป้องกันอย่างไรก็คงจะต้องมีมาตรการเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกนะครับไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นอีกหนึ่งคนครับคุณยายต้อยอายุหกสิบเจ็ดปีก็บอกดีใจมากเหมือนกันร้องไห้เลยที่ผ่านมาเนี่ยก็ภาวนาขอให้ได้กลับคืนมาเพราะว่าถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนะฮะ